สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมมา กินแถวบ้านผมเลย ซอยกรุงเทพกรีฑา8บ้านผมอยู่ซอย7ตรงข้ามเลย ร้านเปิดใหม่เลยครับ สดๆเลยเดือนกว่าๆ Monkey see Monkey do ลิงทำลิงอะไรวะ ลิงอะไรนะ เอาใหม่ดิ
ลิงคิดลิงทำ
ลิงคิดลิงทำอ่ะ เมนูที่ผมสนใจเลยนี่ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์อบชีสนะครับ ผมจะลอง ทำให้ดูก่อน แดกให้ดูก่อนนะ ว่าจะ ลิงแม่งจะทำอร่อยจริงหรือเปล่า <laughs> ลิงแม่งทำไม่อร่อยนี่แย่นะเว้ย เจอแต่หอย ไม่ชีส จืดไปนิดนึงจืดไปนิดนึงแต่เขาบอกว่า ให้ใส่ อันนี้ ผมลืมใส่ นะ นี่ครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ นะ รสชาติดีขึ้นครับ อร่อย แปลกเลย นี่คือ หัวมังกร หัวมังกรก็คือหัวกุ้งนั่นเองนะครับเอาไปทอดชุบแป้งทอด ก็ลองเลย หัวมีมันด้วยมีมันอร่อย อันนี้ เมนูเพิ่มน้ำหนักนะครับไม่ใช่ลดนะ เพิ่มแน่นอนแล้วอีกอันหนึ่ง signature ของร้านเขาอีก ไก่ปีกไก่หวาน
กินน่าอร่อยเนาะ
อร่อยอ่ะ
อันนี้รสชาติเป็นยังไงคะ
อันนี้หวาน
ชื่อ
ผมไม่ชอบ อันนี้ว่ะ
แกงส้ม
แกงส้มกุ้ง
ชมไข่
ชะอมใส่ไข่นะครับ ชิมก่อน ไม่ต้องกินกับข้าวไม่แดกกับข้าวก็ได้ ไม่แดกดีกว่าเปลี่ยนใจแล้ว นี่แหละ
เผ็ดบอกแล้วว่าเผ็ด ร้อน
สำลักเลย แต่ว่า
รสชาติเป็นไงคะ
เครื่องแกงเขา ถึงเครื่องอ่ะ
เผ็ดหน้าแดงเลย
ไอ้ที่หน้าแดงนี่สำลักไง และอีกอันหนึ่งก็คือปลา
ปลาอะไรนะคะ ปลากระพงหลายใจเหมือนบอสอะ
<laughs> ปลากระพงหลายใจไม่ได้เหมือนผมนะครับ เขาให้มีเนื้อกุ้งมาให้ด้วยนะ ที่ร้านนี้เมนูเขา ฟิวชั่นดีนะครับ จัดจานก็สวย เชียร์เลยเชียร์เลยร้านนี้ใช้ได้อร่อย อร่อยดี
อัดไว้เรียงค่ะ
ปลาสดด้วย สดจริง ว่าผมกินแล้วผมรู้ว่ามันสด
รสชาติเป็นไงคะ
รสชาติมันก็
สามรส
ขอทีนะ สำลักแกงส้มครับ
เอาน้ำน่ะร้อน
รสชาติกลางๆนะ กลางๆยังไม่ถึงกับแบบว่า อร่อยสุดตีนอะไรเงี้ย แต่โดยรวมแล้วโอเค จานเท่าไหร่เนี่ย
390
390 ปลา เนี่ย ทำไม่ได้
200เท่าไหร่250อ่ะ
250อ่ะ
น่าจะประมาณนั้น
250หอยอ่ะหอย
หอยแมงภู่ 200ค่ะ
200แล้วนี่แหละครับ
หัวมังกร 80ค่ะ
80หัวมังกรอร่อยสุด
หัวมังกรอะไรสุด <laughs> โอเค
<laughs> ถูก ไปแล้วครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะ
ค่ะ
ข้าวเปลือก แกงส้มชะอมไข่ น่าแดกทีเดียว ขอจวกหน่อยดิ มีชะอม ไข่กับผัก กุ้งไม่มี เพราะไม่ได้สั่ง ว้า
สวย
ว
หน้าตาดี
หอยแมงภู่อบเนย โอ้โห น่าแดกทีเดียวเชียว ควันฉุยควันฉุย